ยินดีต้อนรับกลับมาที่ ShiftZone ที่นี่คือโลกของคนรักรถยนต์ทุกคน เรื่องราวทุกการขับขี่มีความหมาย และทุกเส้นทางมีเรื่องราวที่รอให้เราได้เล่า หากคุณเพิ่งเข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาล่าสุด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Isuzu MU-X เอส ยู วี ที่กำลังถูกจับตามองทั่วโลก ด้วยความสมดุลระหว่างความทนทาน เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกทาง Isuzu MU-X ได้สร้างชื่อเสียงมายาวนานในฐานะ เอส ยู วี ที่ไว้ใจได้ มาพร้อมพื้นฐานจากกระบะคู่ใจอย่าง D-Max แต่ถูกพัฒนาให้หรูหราขึ้นและเน้นความสบายของผู้โดยสาร สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Isuzu ได้ปรับโฉม MU-X เพื่อต่อสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งทั้ง Toyota Fortuner Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และยังรวมถึงคู่แข่งที่เริ่มนำเทคโนโลยีไฮบริดเข้ามา แต่ Isuzu เลือกที่จะไม่เลียนแบบใครกลับเน้นเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งความทนทาน รูปลักษณ์ที่แข็งแรง และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม เมื่อมองจากภายนอก MU-X ใหม่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดที่เฉียบคมและเส้นสายบนฝากระโปรงที่ทำให้รถดูทรงพลังมากขึ้น งานออกแบบโดยรวมดูโมเดิร์นแต่ยังคงความคลาสสิก ใช้ได้ยาวนานไม่ตกเทรนด์รายละเอียดโครเมียมถูกจัดวางอย่างพอดี ซุ้มล้อมีมิติชัดเจนล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยทำให้ภาพลักษณ์หรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ระยะความสูงใต้ท้องรถมากพอสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วยเพิ่มความมั่นใจสำหรับคนรักการผจญภัย ด้านท้าย MU-X รุ่นใหม่มีไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวขึ้นให้มิติที่ดูทันสมัยและสะอาดตา ฝากระโปรงท้ายออกแบบใหม่เพื่อช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ พร้อมระบบประตูท้ายไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด MU-X ถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับไปอีกขั้น วัสดุพรีเมียมมากขึ้นมีการบุหนังนุ่มในหอลายจุดพร้อมการเดินด้ายที่สวยงามรุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังเบาะคู่หน้าระบายอากาศและไฟแอมเบียนสร้างบรรยากาศยามค่ำคืนแผงแดชบอร์ดโดดเด่นด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นมาตรฐานช่องชาร์จสำหรับผู้โดยสารแถว สอง และ สาม ถูกเพิ่มเข้ามา รวมถึงช่องเก็บของอเนกประสงค์ที่ทำให้การเดินทางไกลสะดวกขึ้น MU-X ยังคงเป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งเต็มรูปแบบเบาะแถว สอง เลื่อนและเอนได้ส่วนเบาะแถว สาม ออกแบบให้รองรับผู้ใหญ่ได้ในระยะทางสั้นๆ หรือเด็กๆได้ในระยะทางไกลหากพับเบาะแถว สาม ลงพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางพอสำหรับกระเป๋าเดินทางและอุปกรณ์แคมป์และถ้าพับลงทั้งสองแถว MU-X จะกลายเป็นรถบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ทันที ด้านสมรรถนะ MU-X สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แม้ไม่ได้แรงที่สุดในกลุ่มแต่ให้กำลังที่พอดีสำหรับการใช้งานจริง จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้น สำหรับตลาดบางประเทศยังมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบที่เน้นความประหยัดต้นทุนการใช้งาน MU-X ถูกสร้างบนโครงแชสซีแบบขั้นบันไดจาก D-Max ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและรองรับการลากจูงได้ดี รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมระบบ Shift on the Fly Diff Lock หลังและปุ่มเลือกโหมด Terrain Command ที่ปรับได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะโคลนทรายหรือทางชัน MU-X มีความสามารถลุยน้ำลึกได้ประมาณ แปดร้อย มิลลิเมตร จึงเหมาะกับสายลุยเต็มตัว เรื่องความปลอดภัย MU-X รุ่นใหม่ใส่มาเต็มระบบทั้ง Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา Rear Cross Traffic Alert ระบบเบรกอัตโนมัติและเตือนการชนด้านหน้าโครงสร้างตัวถังแข็งแรงถุงลมหลายตำแหน่งและมาตรฐานการประกอบแบบ Isuzu ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ทุกการเดินทาง อัตราสิ้นเปลืองก็ทำได้ดีเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรทำได้ราวๆ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับ SUV ขนาดใหญ่หลายรุ่นในตลาด ทำให้เหมาะกับครอบครัวที่ใส่ใจค่าใช้จ่ายระยะยาว สิ่งที่ทำให้ MU-X แตกต่าง คือความสมดุลหลายรุ่นในตลาดอาจเน้นหรูเกินไปจนเสียความแข็งแกร่ง หรือเน้นลุยมากเกินไปจนขาดความสะดวกสบาย แต่ MU-X รวมข้อดีทั้งสองไว้ในคันเดียวทั้งขับในเมืองสบายๆ พาครอบครัวเดินทางไกลหรือจะออกทริปออฟโรดก็พร้อมลุย แน่นอนว่าก็ยังมีจุดที่ต้องพิจารณา MU-X ไม่ได้แรงเท่าคู่แข่งอย่าง Ford Everest วี หก หรือ Toyota Fortuner จี อาร์ เอส และระบบ Infotainment ยังไม่ล้ำเท่าบางค่าย อีกทั้งอุปกรณ์บางอย่างอาจแตกต่างกันไปตามตลาด แต่เมื่อมองภาพรวมความคุ้มค่าความทนทานและการใช้งานจริง MU-X ยังเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Isuzu MU-X ไม่ใช่แค่ SUV แต่เป็นคำตอบสำหรับคนที่ต้องการรถที่พร้อมทุกเส้นทาง ทั้งครอบครัวที่มองหาความปลอดภัย นักเดินทางที่ต้องการความอุ่นใจ และคนที่ใช้ชีวิตแบบผสมผสาน MU-X คือตัวเลือกที่ไม่ทำให้ผิดหวัง และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ สองพันยี่สิบห้า Isuzu MU-X หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์บอกความเห็นและอย่าลืมกดติดตาม ShiftZone เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์และ SUV ล่าสุด แล้วเจอกันในคลิปหน้าขับสนุกเดินทางปลอดภัยและอย่าลืมว่าทุกเส้นทางมีเรื่องราวให้เราได้เล่าเสมอ